งั้นคืนนี้ให้พึ่งอยู่รับใช้คุณชาตินะคะ
ได้ไง ฉันไม่ยอม คืนนี้คุณสุชาติต้องเป็นของฉัน
แล้วของแกที่ไหนล่ะ ของฉัน
ผมสุชาตินะครับ
ฉันพิสมัยค่ะ
พึ่งเป็นของคุณชาติแล้ว คุณชาติจะให้พึ่งทำอะไร พึ่งทำได้ทั้งนั้นค่ะ
คุณสุชาติไม่สงสารลูกในท้องเลยเหรอคะ เด็กในท้องเป็นลูกของคุณนะคะ
เห็นไหมครับอาลีว่าผมรักคุณขนาดไหน ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหน้าไหน มันก็ไม่มีค่าสำหรับผม นอกจากคุณคนเดียว
แกอย่าลืมนะ ว่าฉันกับคุณแม่ยังต้องการเงินจากนางอาลีมันทุกเดือน
ถ้าผมจะมีผู้หญิงใหม่ ผู้หญิงของผมต้องรวย แล้วก็ต้องเลี้ยงผมได้
อีหน้าด้าน
18 ไม่ได้ดิวะต้องต่ำกว่า 15 มันเป็นความซวยของหนูเองที่มีพ่อเป็นผีพนัน